ย่างหรือว่าเราจะย่าง
เอาละฮะท่านผู้ชม
ตัวต่อไป ตอนสมัยก่อนนะครับก็จะมี
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
อยู่สาม เดินนะครับแล้วก็จะมีสาม
ครูเอก Channel นะฮะวันนี้จะพาพี่ๆน้องๆนะฮะ
ข้างบนก็จะ ลอย
ไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนนะฮะของท่าน
พื้น
อ่ะของฐาน
ละเอียดนะครับ
โอ้ต้องขออภัยด้วยนะฮะลิ้นพันกันแล้วนะฮะมีอันเดียวก็พันกัน
ลอย เข้าครับ ใช้ไฟเข้าไปแล้วก็
ของฐาน
ไม้ไผ่มาตั้ง
ชาวค่ายนะฮะ
ทีนี้
มาดูวิธีการ
กระบอกไม้ไผ่สามารถที่จะเอามาทำประโยชน์
ลูกเสือ
มากมายครับ
เวลาอยู่ค่าย
ที่เราเห็นเนี่ยทำมาจาก
จะต้องทำอย่างไรนะฮะถึงจะเอาตัวรอดนะฮะ
นะครับ
เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ
การ อาหารอันนี้คือ
เราก็ได้รับ
อันนี้จะเป็นอัน
เชิญนะฮะวิทยากร ผู้ที่มีความสามารถนะฮะก็คือ คุณครูอุ้มนะฮะจากโรงเรียนบ้านหนองปลาซิวนะฮะมาเป็นวิทยากร
ไหนจะชิมหน่อยครับ ใครอยากชิมหลามไก่
ในการ
หลามไก่ก็มี
ทำนะฮะของฐานนี้นะฮะเราไปดูกันเลยนะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะได้เทให้ดูครับ อร่อยนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวได้ให้ดูนะครับคุณจะเดินให้ดู หลามไก่หอมมากเลยครับ ใครจะได้ชิมเนี่ย คุณเป้ครับเอา ไข่ครับไข่ ไข่ตุ๋น นี่ไข่ตุ๋นนะครับใช้เราไม่มีหม้อเราไม่มีอุปกรณ์นะครับเราใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับเราก็ปรุงไข่แล้วก็ ใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับในการตุ๋นมาเปิดดูครับ โอ้สวยมากเลย
นี่นะฮะวิถีชาวค่ายนะฮะ
ช้อนนะครับคุณวินัยครับ ชิมไหนไม่ได้ชิมให้ดู อ่ากินคนเดียว อ่าครูเป้ชิมไข่ตุ๋นให้ดูนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ อ่า อร่อยกว่าของเซเว่นอีกนะครับ อ่าชิมชิมชิมได้ไหมเปิดได้ไหมอ่า อ่าดูครับดูครูเป้ครับดูครูเป้ครับชิมให้ดู เป็นไงครับเป็นไงครับอร่อยไหม อ่า ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวให้รางวัล อ่าอันนี้คือ ใช้ประโยชน์จากกระบอกนะครับ อ่าต่อไปอันนี้เป็นไก่ย่างนะครับใช้ไม้ไผ่เหมือนกันนะครับในการใช้เป็นหีบ ในการย่างนะครับอีกแบบหนึ่ง อ่าใครอยากชิมครับ อ่าชิมแล้วก็ส่งต่อไปครับอ่า ชิมแล้วส่งต่อไป อ่าหมูหมูอ่าไปหยิบหมูมาหนึ่งไม้ อ่า อ่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ ฐาน
อ่านี่ก็ใช้ประโยชน์จากไม้นะครับทำเป็นหีบอ่า
วิถีชาวค่าย
ชิมส่งต่อให้เพื่อนดู
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเจ้าประจำนะฮะคนนี้
มีอะไรครับ อ่ามีปลา มีปลาครับ เอาปูเป้ปลานะครับ
อยากให้ครูถ่ายนะแต่ไม่เคยดูของครู <laughs> ไม่เคย
ตกใจ
ไม่เคยไปดูช่องของครูเลยนะฮะ
ชิมมาชิม ชิมไหม ลุกขึ้นมา เอาไข่โอ้ยเอาไข่มาแกะก่อน
ครูเปิ้ลนั่นเหรอ ครูเปิ้ลเขาสวยครูเปิ้ลเขาสวย โอ้ได้กินกับเขาด้วยไหม ไม่กินอมไปแล้วยังจะให้เขากิน <laughs> อ๋อแก้ถุยถุยถุยใส่ นี่นะไม่ใส่ว่าอะไรนะ
อ่ะมันก็มีหุงข้าวอยากกระบอกไม้ไผ่ครับมาดูข้าวครับเนี่ยสุกสวยมาก <laughs> อ่ะไฟยังไม่ถึงไฟยังไม่ถึง อ่ะก็จะมี อบไก่นะครับ อันนี้ไข่ครับเนี่ยให้ ครูไปชิมดูครับ <laughs> อ่ะลองดูดิมันคืออะไร อ่ะเราเปิดดูครับ อ่าเปิดดูอ่าไปเปิดดู
ชิมไหมใครจะชิมไก่
อ่าไปเปิดดู
ใครจะชิมหลามไก่
บอกว่ะ
ใครชิม
<laughs>
ใครจะชิมลุกมา
ออกมาแต่น้ำนะฮะ อย่าลืมเป่านะอย่าลืมเป่า
ไอเอ๋อชิมทุกอย่างเลยเอ๋อ เอาเชิญคุณครูชิมครับคุณครู ไป ไปแอนไปชิมดู เอาเอาอันนี้เอาอันนี้ ที่จิ้มอ่ะ ไอ้ไม่ไอ้ที่นั่นอ่ะ
อ่ะใครอยากชิมครับอยากชิมไก่ อบกระบอกไม้ไผ่หรือว่าไก่หลามมาชิมได้นะครับนักเรียนมาชิมได้มา
ตัวนี้ไม่ให้เว้ย
มีไข่ตุ๋นด้วยอ่ะมาชิมไข่ตุ๋นมา
ตัวนี้เก็บไว้ตัวนี้ไม่ให้เว้ย
อ่า มีช้อนไหมช้อนนี่ตักไข่ดู ชิมไก่ดูครับไก่อร่อยมาก อ่ะเอาเลยครับยกไปเลย ร้อนนะระวังด้วย เป้ก็พาเป้ขาเลย
เรื่องข้าวอะไรไปเยอะ
ไก่อร่อยนะครับชิมยัง
ดูบรรยากาศนะฮะเราจะเอาข้าวออกมานะฮะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยหัวไก่อร่อยหัวมันน่ะ
บังคับหนึ่งอย่างทำในกระบอกไม้ไผ่หนึ่งอย่าง
นี่
หัวมันน่ะอร่อย
คิดเอง
นี่นี่นี่ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นนักเรียน
อร่อยกว่าเฮ้ยตอนวันไม่ได้กินข้าวเหรอ
อืมนะฮะออกมาแล้วนะฮะข้าวหลามนะฮะ
สุก ครับสุกครับ สุกครับสุกสุก
นี่นะฮะ ตักกินข้าวไม่ไผ่เลย
ตักกินเลยเลย ตักกินเลยตักกินนี่เลย
อ่า ระวังมันบาดมือแล้วนะนะ
ไม่จำเป็นต้องเท
เออตักเลย
โอ้ย ไป
ว่าจากไหนกับบอสว่าจากไหนบอส เป็นไง เออเอาเอาอีกภาษาหนึ่ง <laughs> เจออีกแล้วนะฮะเนตผอมเพรียวนะฮะ เอ้ยไข่บสุกเว้ย ระวังมันลวกด้วย เจออีกแล้วนะฮะ เจออีกแล้ว สวยแล้ว
กินน้ำก็สวยทำอะไรก็สวย
บ่น่าพลาดเลย อันนี้ โอ้โหคุณมินตากำลังใส่อร่อยเลยนะฮะ
เอาดิคุณเปิ้ลเนี่ย หนูยังอิ่มกลางวันอยู่เลย เนี่ยธรรมชาติ อร่อยไหมนุ่มไหมเออเพราะนั้นต่อไปนี้เดี๋ยวกลับไปบ้านเอาหม้ออะไรเคลี้ยงทิ้งเลย ไปหาตักไม้ไผ่อย่างเดียว
ตัดไม้ไผ่ ไปทำกิน
เออ
หม้อทิ้งแล้วเอาไม้ไผ่มาทำข้าวหลามอย่างนี้แบบข้าว
มือด้วยนะครับตะแคงไปดี
มีอะไรจะพูด มีอะไรจะ
ที่จะ
อิ่มพอดีเลยทั้งข้าวทั้งกับ
นี่
ไอ้เปอร์นี่ยังไม่ออกเลยนะตั้งนานแล้วนะเปอร์นะ
เดี๋ยวต้องทำอาหารด้วยนะลูก
<laughs> เปอร์นี่นานแล้วนะเปอร์
ออกไปแล้วออกไปแล้ววิ่ง
<laughs> ออกไปแล้วพี่หนึ่ง โอ้
มา
อืม
ขโมยกั้งไม่กินกัน
กั้งก็มีนะฮะ
ครูไลฟ์สดผมรู้ คุณไม่ต้องมาหาเลยผมรู้ว่า
เนื้อก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
กั้งไง มีคนขึ้นมา ตรงกันได้ยังไง
ท่านผอ.ก็ได้มาเยี่ยมชมนะฮะบรรยากาศการ เข้าฐาน
ครูครูโมครูโมครูไลฟ์แค่สองสองไลฟ์เองครูโมครูโม
นะฮะ
ครูไลฟ์แค่สองไลฟ์เองครูอะ สองไลฟ์อะสองไลฟ์อะ
นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะฮะในการ ฐาน ชาวค่ายนะฮะ นี่นะฮะภาพโดยรวม นะฮะสำหรับคลิปนี้ ก็ให้ดูบรรยากาศในฐานนี้ เพียงแค่นี้นะฮะ กดไหนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะฮะแล้วก็ โปรด รอดูคลิปต่อไปนะฮะว่า จะถ่ายอะไรมาให้ดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ